สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ จะสังเกตว่า
จีจ้า
สวนของเราเนี่ยบริเวณพื้นที่บ้านของเรานะคะ
มี
จะมีหญ้า
ยาเต็มไปเลย
มีหญ้าเต็มไปหมดเลยเหรอคะลูกใช่แล้วทีนี้มันติดเสื้อหนูใช่ไหมคะเราก็เลยจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดเลยนะคะ โอเคไหมคะหนูต้องบอกคนสวนของเรานะ คนสวนของเรานะคะ ก็ไม่ยอมตัดสักกะทีนะลูกเนาะไม่ยอมตัดหญ้าให้หนูจักเชื่อเลย
ด
เดี๋ยวหนูจะต้องจัดการเลยนะ
ี
โอเคนะคะ
มา
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องทำการนะคะ ตัดหญ้าออกนะคะ แต่ว่าเราจะต้องจัดการคนสวนของเรานะคะ ด้วยมาตรการพิเศษเลยนะคะ ก็คือ บอกพ่อดลเลยนะ ตัดหญ้า
ว่าอยู่ไหน
ไม่ใช่ หนูต้องบอกพ่อดลนะแม่ชิม นั่นพ่อมาแล้วไปบอกพ่อ
ว่าจัดยาให้หนูหน่อย
รู้ไหม
รู้ไหม
หนูคันคาย
หนูไทย
มันปากขาหนูไปหมดแล้ว
แม่ปากกาหนูไปบอกแล้ว
โอเคไหม
โอเคไหม
นี่นะคะทุกคนนี่เนาะจากรกมากเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็รกนะคะ หน้าบ้านก็รกนะคะ โดย และยิ่งเฉพาะโดยบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่เรามาเก็บผัก รกมากนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องตัดนะคะ ถ้าเราใช้ เครื่องทุ่นแรงที่เป็นเกี่ยวไปแล้วมันก็จะช้านิดนึงเนาะแต่ถ้าใช้เครื่องตัดนะคะ มันก็จะเร็วมากนะคะเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูนู้นรกมากค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนนี่นะคะโอ้สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องใช้ ให้ลูกสาวอันเป็นดวงใจอันเป็นสุดที่รักนะคะ ให้เป็นคนบอกให้เป็นคน เอ่อ บอกให้ทำนะคะ ถึง เสร็จสิ้นภารกิจนี้นะคะ โอเคนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องบ้านหลังน้อยสวนเกษตรให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าบ้านของเรานะคะ หลังจากที่ตัดไปแล้วเนาะก็สะอาดหูสะอาดตาใช่ไหมคะ บ้านสะอาดก็น่าอยู่นะคะทุกคนเนาะบ้านเรือนของเราสะอาดนะคะ บ้านของเราก็น่าอยู่นะคะ แล้วก็อีกมุมนี้นะคะก่อนที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าหญ้ามันจะรกๆแล้วก็จะมีหญ้าที่เป็นดอกๆขึ้นเต็มบริเวณนี้ไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ ตัดออกไปแล้วนะคะ ก็สะอาดสะอาดนะคะ ส่วนผลพลอยได้ของเรา ก็คือนี่ อันนี้นะคะก็เป็นหญ้า เราก็ได้หญ้านะคะ เอาไว้ให้วัวของเรากินเนาะนี่นะคะ นี่นะคะกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยหาง หางไงนะขึ้นแน่ลูกคือก้มครับแต่ <laughs> จ้าบาโอเคนี่นะคะ เราก็ได้หญ้าของเรานี่แหละค่ะ เอามาให้วัวกินนะคะ บ้านเรือนนะคะสะอาดนะคะ บ้านก็น่าอยู่เนาะโอเคนะคะ สวัสดีนะคะ